ข่าวแล้วนะครับ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเพตานฤมิตเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ วิธานะวิธิโกวิโท ควรเป็นคนฉลาดในวิธีจัดการ
ส่วนภาพปิดท้ายวันนี้ครับเราไปดูพายุทอร์นาโดนะครับที่เคลื่อนตัวเข้าถล่มที่เมืองเคโอตารัฐไอโอวาทางตะวันออกของสหรัฐนะครับ โดยชายคนหนึ่งกำลังขับรถ แล้วก็เห็นพายุทอร์นาโด2ลูกเคลื่อนตัวลงสู่ระดับพื้น ซึ่งทำให้เขานั้นรู้สึกทั้งตื่นกลัวแล้วก็ตื่นเต้นในเวลาเดียวกันนะครับ เลยได้มีการถ่ายภาพดังกล่าวเอาไว้ ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ